น่ารักมาก น้องแอนเป็นคนที่มีระเบียบ น้องแอนเป็นคนที่พูดแล้วเป็นคนที่จริงใจ เป็นคนที่แบบว่าเราพูดแล้วเรารู้เลยว่าน้องคนนี้เขาพูดออกมาจากใจจริง ๆ ไม่ได้แบบคิดถ้าภาษาไทยคิดตัวหรือโกหกใช่ไหมไม่ได้พูดแบบโกหกนะน้องแอนเป็นคนพูดน้องแอนเป็นคน real พูดจริงใจ เป็นคนตั้งใจ เป็นคนมีพลังในตัวสูงมาก และเป็นคนที่มีระเบียบ มีวินัยให้กับตัวเอง น้องแอนเป็นคนอย่างนั้นน่ะ น้องแอนกินข้าวน่ะ น้องแอนจะกินผัก กินแบบสตรอเบอรี่กินอะไรที่มันเป็น healthy น่ะ ตลอดเลย พี่เจนเห็นน้องแอนแบบมีวินัยในการกินมาก ตัวนี้น่ะต้องให้
กันแล้วพี่แจ๊คก็บอกแม่ปุ้ยเองก็บอกแม่ปุ้ยเองนะคะว่า แอนชิลีผอมลงนะคะ
อืม
แล้วก็ไม่ได้ตัวใหญ่เกินมนุษย์พอมาอยู่ในกองแบบธรรมดามากแล้วก็บอกมาว่าเอ้ยเขาผอมลงหมายถึงว่า
อืม
ซึ่งจริงๆผอมลงอ้วนขึ้นก็ไม่ใช่ประเด็นทุกคน
อันนี้ชัดเจนอันนี้ชัดเจนมาก
ไม่ใช่ประเด็นใช่บอก
กรอบหน้าชัดแล้ว